3 ราศีดวงเดือนมีนาคม 2567 ไฮไลท์ดวงการเงิน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ3 ราศีดวงเดือนมีนาคม 2567 ไฮไลท์ดวงการเงินได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ตัวเต็งเรื่องโชคลาภชาวราศีพฤษภเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลายเป็นราศีที่มีโอกาสมีข่าวดีเข้ามาการเงินมีรายได้แบบไม่คาดฝันเรื่องของโชคลาภก็จัดเต็มทำให้มีรายได้มีเงินทองเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแต่เรื่องของการทำงานต้องฝากเตือนหน่อยเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายทั้งกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายถ้าหากเราใช้อารมณ์มากเกินไปมันก็จะส่งผลไม่ใช่แค่เรื่องงานบางทีมันส่งผลต่อเนื่องไปถึงเรื่องการเงินของเราด้วยเงินที่ควรจะได้อาจจะหลุดมือไปดังนั้นต้องใจเย็นๆเคล็ดลับอีกอย่างคือในเดือนนี้สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์จะใช้กับคุณได้จริงๆเป็นสีที่ช่วยเพิ่มพลังเพิ่มโชคลาภในเรื่องของการเงินที่ดีให้กับคุณได้ด้วย ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมดวงชะตาคนมีเงินเป็นราศีที่เอาเฉพาะเรื่องการเงินรายจ่ายต่างๆก็จะลดน้อยลงแถมในฝั่งของรายได้มีเข้ามามากยิ่งขึ้นคุณเป็นราศีที่เหมือนกับช่วงนี้ทำงานหนักมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหลายอย่างเข้ามาแต่ต้องเน้นว่ามันจะไม่ได้เชิงของโชคลาภเท่าไหร่อาจจะเป็นงานที่คุณทำตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหรือว่าในช่วงต้นปีสิ่งเหล่านี้ก็จะให้ผลตอบรับให้ผลตอบแทนในทิศทางที่ดีทำให้รายได้การเงินของชาวราศีกุมที่เทกระเป๋าหนักมากในช่วงเดือนที่ผ่านมาในเดือนนี้ก็สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้มากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษนั่นก็คือความแรงของดวงดาวยังส่งผลในเชิงของปัญหา 1 คือเรื่องของการเก็บตัวบางคนจะมีเรื่องอุบัติเหตุฟกช้ำนำเขียวเรื่องผ่าตัด 2 เรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีแนะนำว่าควรจะไปเจาะเลือดทำฟันหาเรื่องเจ็บตัวไว้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้ 3 เรื่องของอุบัติเหตุบางทีอาจจะเกิดจากการทำงานเครื่องจักรเครื่องกลหรือว่ารถยนต์ของเราไปเฉี่ยวไปชนเรียกว่าใช้ชีวิตด้วยความมีสติไม่ประมาทหากคุณอยากทำบุญแนะนำให้คุณทำบุญกับมูลนิธิที่เขาไปช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทั้งหลายหรือการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลสงฆ์อันนี้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีดวงเงินใช้แบบสบายหายห่วง ถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่าดวงดาวแรงๆทั้งหลายได้โคจรออกไปแล้ว เรื่องปัญหาความวุ่นวายทั้งหลายในเดือนมีนาคมนี้จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แถมดวงดาวการเงินยังอยู่ในจุดที่แข็งแรง ทั้งในเรื่องของรายได้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน มีทิศทาง มีข่าวดีในเรื่องของรายได้ที่มากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะมีลุ้นในเชิงของโชคลาภด้วย ดังนั้นราศีมังกรถือว่าเป็นราศีที่ยิ้มรับข่าวดีในเรื่องของเงินในเดือนมีนาคมนี้ ส่วนใหญ่ในเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น การทำงานก็มีหนทางในการคลี่คลายไปในทางที่ดี อาชีพที่ต้องพบปะเจอผู้คนเยอะๆ นายหน้าตัวแทน ค้าขาย คุณจะมีโชค มีข่าวดีในเรื่องของการเจรจา หรือว่าใครที่ในเดือนมีนาคมนี้ วางแผนในเรื่องของการเดินทาง ก็จะทำให้เกิดความคึกคัก แล้วก็จะนำโชคนำข่าวดีเข้ามาสู่ในเรื่องของการทำงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ